ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ สิบ นะครับ เมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เด่นสี่ไปนะครับ ก็เข้ารอบนะครับ ปกตินะครับ ห้าสี่ นะครับสำหรับฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดเมื่อวานนะครับ วันที่เก้านะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ผมสำหรับแนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะครับ เน้นนะครับหนึ่งนะครับ วิ่งลูดหนึ่งนะครับสำหรับฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ถ้ามานะครับ รอบแรกนะครับ ก็หยุดนะครับ ไม่ต้องไปต่อนะครับ ครับผมก็มาชมนะครับ ตัวเลขนะครับ เด่นนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หกหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง เลขสามตัวนะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ เลขสองตัวนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขชุดสามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หกหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เน้นนะครับ เน้นวิ่งลูดหนึ่งนะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ น้องๆนะครับ มีความโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ